เดี๋ยวรอโอเคไป ไป เฮ้ยไม่ใช่ เดี๋ยว ไม่ใช่ผิด อู่ทองอยู่ไหนอะ เออเข้าไปอีกล็อกได้ไหม
ซ้ายชิดซ้าย ครับพี่น้องพี่น้องครับร้อนไหมพี่น้อง เหนื่อยไหม หิวไหม ไม่ถึงหรอกโอ้โหเห็นกินกันม้วนเลยนะครับตอนนี้กระเซ้าเย้าแหย่กันได้มีความสุขครับวันนี้เราในฐานะ ประชาชนนะ ไม่ใช่นักการเมืองไม่ใช่นักกฎหมายนะครับไม่ใช่สสไม่ใช่ผกแต่เราเป็นประชาชนคนหนึ่งนะครับใช่ไหมพี่น้องครับ วันนี้เรามาด้วยใจเรามารวมกันตรงนี้เราเหมือนคนครอบครัวเดียวกันเหมือนคนบ้านเดียวกัน